สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกนาม สวัสดีครับ อันนี้มากับพอพานพุ่น มายังครับมื้อนี้
วันนี้สิพามายามลีครับ
โอ้ยามลี
ยามลีจะเฮ็ดไว้
ยามลียามตรงยามตอนนะครับพี่น้อง ฝนตกเลยครับพายุเข้ามื้อนี้โอ้ยไปใส่บ่ได้ดอกเด้อ
จาก
ลงแต่ทงแต่ทาทนละ
จาก จากนี้ไปเป็นเขาเจ้าคอที่หา
ใส่ใส่ข้าวเจ้า
จากนี้ไป
โอ้นี่นี่ทั้งสองแถวนี่
ครับตรงแถวไปหมดเลยสุดสุดหัวหน้าเลย
โอ้ หน้าหน้าทวงนี่มีจักไรครับ
เป็น ข้าวนี้ที่เจ็ดไร่ครับ
สิบเจ็ดไรไป ข้าวเหนียวเดี๋ยวบัดนี้อยู่ใส่
ข้าวเหนียวจากนั้นไป
โอ้จากนั้นไปพุ่น
ข้าวเหนียวไปแค่หาอะไร
ข้าวเหนียวหาอะไรจะพอได้กิน กินบ่หมดหรอกครับเฮ็ดหน้ากินข้าว สามสี่ไรนี่ก็กินบ่หมดแล้วแม่นบ่ เพราะว่าปีนี้ก็รู้สึกว่ามันอุดมสมบูรณ์แน่อยู่ดอกครับ ข้าวเจ้านี่มันข้าวเจ้าอีหยังครับนี่
พอคอสิบห้าครับ
กขสิบห้าหรือว่าบ้านเฮาก็ เขาสิบห้าข้าวเจ้าสิบข้าวดอกสิบห้าเนาะ ข้าวเหนียวเดี๋ยวข้าวข้าวอีหยังบัดนี้
ตอนนี้เป็นบน
โอ้ อุบลยังบัด
บนสองครับ
อุบลสอง อยู่ไสล่ะลีเฮาปูนอยู่ห้วยวะ
ห่วยเลยครับ
โอ้ครับพี่น้อง ไปจังไปเบิ่งนำกันครับ
คนหาที่ห่วยอยู่
กบละนี่บ่มีสิพาน คือพอพาน
ออกขึ้น
คือบ่ใส่เบ็ดลองเบิ่งแหน่แถวนี้
จาก บ้านกลุ่มมันมันหนีไก่ครับจากนี้ก็มานอนขึ้น
ไก่เนาะใส่ เออ
ขึ้นขึ้นมากไกลมันบ่
โอ้ของงามดีครับพี่น้องเบิ่งเอารถ โอ้โอ้เสียงป่าป่ามันสิขึ้นมาตัวนี้ครับ โอ้
ไปครับไปยามลีกัน
อยู่หม้องใดล่ะ
เดี๋ยวละขวามือ
โอ้ไม้อันอันไผ่นี่มันเฮาปลูกเอาไว้บ่นี่จังได
ปลูกครับปลูก
ปลูกเอาติ โอ้อยู่อยู่ลำห้วยครับพี่น้องนี่
เป็นไม้ไผ่ไผ่
โอ้อันนี้ไม้ไผ่สังไผ่ปลูกไว้แต่ใส่เนาะครับเนาะ กินนอมันหน่อยก็นอก็ซุปแซ่บแต่เด้ครับ ว่าเข้าไปในปานนั้นบ่ปานทำพระฤาษีถึงต้นนี่มองใส่ตอนใส่ลีก็ได้ โอ้มันลงบ่ล่ะเงี้ย
โอ้ยบ่ลงจังเลย
บ่ลงเลยบ่
ลงได้ครับเด้อ
ไปดู โอ้โหล่ะครับ นี่แน่บ่
เบิ่งกันนะเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งว่ามีบ่
มันสิมิดกิรีปานกุจีฟังธรรมบ่บ่มีเลยบ่
โอ้ครับ
อืม ป่าบ่ลงตัวนี้แหม่ นี่อยู่แต่ป่าเข็งนะให้ได้บ่
มีความสูงนะครับเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ครับพี่น้อง
โอ้ ทำนี่ก็ว่าป่านะครับเนาะ
เออ
โอ้ได้ซ้ำรุ่นรุ่นนี้เนาะไปเอาไปใส่อัน ใส่อันรอบกบใส่แงบเนาะ
เออ
พอดีครับนี่ใส่ใส่แงบกบพอดีเลยซ้ำนี่ เออซ้ำนี่ซ้ำแต่ว่ายามคืนนี่ลงคักขนาด ยามคืนเมื่อคืนนี่ครับ บ่ได้มายามน้ำฝน ยามสิลงหลายบ่แม่นเนาะ
คือเอาไปนี่ก่อน
เออเอาไว้นี่ซะก่อน
เพื่อ
มันกระเทือน ให้มันเอื้อนหมู่
เอาหมูมาก่อน
ครับมอง มัดมันแน่นี่มันสิมีปองเดียวนี่มันมาหน้าเฮา
ที่บ้องเดียวครับ
บ่เออมีหม่องเดียวสิให้มันลงเนี่ย
เออ เอามาลงหมดเลยเบิด
เออมันลงหม่องนี้หมด หน้าสิบเจ็ดไร่ จ้างก็เต้นไปหม่องอื่นแน่เนาะป่าเนาะธรรมชาติของมัน
หมองนี่บ่มาน
อ่า มื้อแลงพุ่นแล้ว ถ้าสั่งกันยามมื้อเช้า มีหน่อไม้บ่ หาเบิ่งหน่อไม้มีสุกในเปียงเฮา
มันจะล่ำแง่ๆไม่ขึ้น
<laughs> มันขึ้นแล้วบ่
เออ มันบ่ได้ล่าสลากเพื่อก่อน
หมดครับ เป็นลำแล้วครับ ซุ่มน้อยหน่อยๆบ่เห็น
ย่างเขาไปไทย
โอ้ยหน่อไม้ก็มีแต่หน่อไม้มันขึ้นสูงแล้วครับพี่น้องแต่ก็พอได้อยู่นี่ครับเอาไปซุปครับ นี่ครับ
นอนแง่บ่
อ่า
มันขึ้นสูงเลยนะ
มันขึ้นสูงแล้วนี่ โอ้ยครับ มันจะสิเป็นลำ แต่ว่ามันก็สิมันก็สิเศร้าเป็นแล้วล่ะครับบัดนี้ หน่อไม้สังไฟครับหน่อไม้ธรรมชาติครับโอ้หน่อไม้ สังไฟหน่อไม้บ้านหน่อไม้เฮาปลูกเองนี่ครับ โอ้ได้หน่อนี่ครับพี่น้อง หน่อนี่มันก็พอแกงแล้วครับพอดีเลยครับ ขากบ่บัดนี้มายามลีได้หน่อไม้เมียแกงครับพี่น้อง จัดการแล้วครับ พอดีเลย เนี่ย เดี๋ยวหาหมูอีกก่อน สิได้พอสองนอปะ พอได้แกง นี่ก็บู๊หอดขึ้นหอดทั้งฟ้าแล้วพุ่น กลับมาก่อนนี่ก็พ่ออีกครับ พอดีพ่อได้แกงอยู่ครับนี่นี่นี่เบิ่งเอาแล้วครับสอง สาม คักบัวบัดนี้คักบัว เอาบัดนี้ คักบัวพี่น้องยามรีได้น้ำน้ำไม่เมียแกงคักบัว <laughs> พูดแล้วครับนอบักไงพูดแล้วครับพูดละ นั่น สุดยอดแล้วครับนั่น พูดแล้วครับสามสี่โอ้ยเหลือเฟือครับ กำลังขึ้นแต่ว่าอีกจังหน่อยบ่บ่เห็นบ่มีเลยครับบัดนี้เอาน้ำใหม่สั่งไปมันสิหมดนั่นแล้ว หมดย่ำเกิดย่ำเปลี่ยนแล้วครับ เอาโอเคบัดนี้เฮา จัดการ
เอาไปเบิ่งกบก่อนไป ไปมันครบคลิปโลด
สรุปแล้วเฮาก็คือได้หน่อไม้ครับพี่น้องมื้อนี้ ได้หน่อไม้ไม่แกง แต่ว่าพอพื้นเขานี่งามโพด แต่ว่ามื้อแลงก็สิมายามไม้อยู่นั่นบ่ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณมากครับ